ได้มาแบบเขาเรียกนะมาเดินพรมแดงในงานเป็นไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆต้อง ต้องบอกว่ารู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมาก เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จะได้เป็นสถานที่ที่จัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ก็เรามีโอกาสได้ไป sound check มาแล้วแล้วรู้สึกว่าระบบเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน กับการที่แบบว่ามี stadium แล้วเป็นแบบว่า indoor แบบนี้แบบมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีระบบ
อืม
sound อะไรคือวันนี้สะใจระบบ sound มากยิ่งใหญ่มากครับ
อืมครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกกลับมาอีกครั้งก็เพราะว่ามันเป็นแบบทำแบบรู้สึกยิ่งใหญ่มากเดินพรมแดงวันนี้แล้วก็วันนี้ได้ test แน่นอนได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามีศิลปินหลายท่านมากมากๆเลยนะครับผมก็รอดูเลยครับระบบจัดเต็มแน่นอนครับ
ใช่ครับ ดูจากโลโก้โลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีความแบบว่าทันสมัยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น art มากๆสำหรับสำหรับงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ดีมากๆรอชมครับ
ครับ
ทุกคนต้องขึ้นโชว์ด้วยไหมคะมีขึ้นโชว์ไหม
โอ้ย
มีผมมีผมคนเดียวครับ
มีมีมีพี่อู๋ครับผมมีดูพี่อู๋
ใช่ครับ
พอได้ลองแบบ sound แล้วมันยังไงบ้างคะ
สะใจครับ เพราะว่าจริงๆวันนี้เราเลือกเพลงมา test stage ด้วย
อื
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำไปขนาดนั้นเพื่ออะไร
ม
แต่ว่าเพื่อ <laughs> ได้คำตอบแล้ว
อ่
เออ
เพื่อได้ลองบน
า
IDEALIVE
ใช่
stage แห่งนี้
อ่า
ใช่ค่อนข้างการันตีครับเพราะว่าพี่อู๋เขาก็เป็นคนแบบร้องเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ วันนี้ไม่ได้มาร้องเฉยๆแน่นอน
นี่
พาแดนเซอร์พาอะไรมาเต็มเลย
เฮ้
สามร้อยกว่าคน
ย
แสดงว่า
ว้าย
ไม่ว่างไม่ว่าง
แสดงว่า
ไม่
ทัก
สาม
ว่า
ไปแล้วไม่ว่าง
ารถคนไม่ว่าง
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
มาเหลือแค่หกคน
เหลือแค่หก
ใหญ่
เออโอเคก็ยังได้อยู่
อุ้ยหกคนก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
ครับ
ๆอืม
เออ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะอะไรบ้างแต่ละคนมาอ่ะให้น้องให้น้องก่อนละกันนะอ่ะน้องลูกเพลง
ครับ
ครับพี่เดมอน
เพลงลูกเพลงมัน
ครับผม
เป็นไงคะกระแส
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็กระแสตอนนี้กำลังมาเลยนะครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็มี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับที่ดีทารา challenge นะครับผมสามารถแบบเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม
เห็นไวรัลไหมคะไปงานขึ้น stage ใหญ่มาหนึ่งครั้งก็คือมีการโชว์ความเซ็กซี่
ครับ ก็
โตแล้ว
ก็มี ก็มีบ้างก็มีบ้าง
แล้วโตแล้วใช่ไหมโตแล้วใช่ไหม
ก็มีครับมันจริงๆของคนเรามันโตขึ้นมันก็ต้องมีเปลี่ยนนิดนึงนิดนึง
เออ
อ่า
นะครับ
โตจริงไหมคะพี่พี่
ก็น่ารักเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิม แต่ว่าเขามีความโตขึ้นนะอะไรหลายๆอย่างเลยเพราะว่าจริงๆเขาเริ่มทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซีรีส์ละครแล้วก็เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมันหวั่นเขี้ยวไหมพี่เลยแบบว่าต้องวิ่งขึ้นไปหอมแก้มผมข้างบน
ใช่มันหมั่นเคี้ยวก็เลยอยากหอมแก้ม
เออเห็นบอกว่า
เออ
คือ
โตอย่างที่บอกเห็นบอกว่าโตแต่ว่าก็ต้องหอมแก้มคือเป็นการแบบ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหรือว่า
มันเคี้ยว
เออ
คือในสายตาพวกเราก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่ดีอ่ะ
คือ ใช่เราเห็นแบบโอ้โหแซบเท่จังวะแบบ
เฮ้ย
แซบจังเลยบอก
เออ
โอ้ย
รถขึ้นมาหอมแก้ม
เอ้
เออ
เพราะว่าวันนั้นทั้งเราทั้งพี่อู๋แล้วก็ทั้งผมเนี่ยก็เป็นการเห็นโชว์
ย
เห็นโชว์น้องด้วย
ของไดมอนด์ครั้งแรก
ครับ
ฮะ
อืมแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบเฮ้ยอะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวเซ็กซี่ขนาดนี้
เออ
ภูมิใจ
เออ
เอ
เหมือนพ่อ
อ
เขามีถอด
แม่
โอเคครับ
เสื้อด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อกับแม่ภูมิใจตัวลูกอย่างนี้ไหม
เออ
อ่
คะ
เออเป็น feel แบบนั้นไหม
า
อืม
เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่แบบ
เออ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อไม่ใหญ่
เขาเป็น
พี่ใหญ่
มากกว่า
น้องเล็กของเราไงเออ
เออ แต่เดี๋ยวนี้โตแล้วนะก็เริ่มจะปล่อยของแล้วพี่ต้องเตรียมรับมือด้วยนะเออ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เห็นใน
เอ้ย
TikTok บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
เออ
หัวชมพูนั่งเท่ๆแล้วแบบ
นี
เออ
่
มันพอมันเท่ๆเราก็อยากอืม
เออ
เออ
มันเคี้ยว อืม
เออ
ตัวตึงมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับผมครับผมใช่ใช่ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือพร้อมไป
ใช่ครับ
แล่นบน stage ต่างๆเนาะ
ใช่ครับก็ตอนตอนนี้ก็พร้อมมากๆเลยครับก็จริงๆนะถ้าใครแบบมีโอกาสก็ให้ผมขึ้นแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้
เอ
เ
ได้นะครับ
อ
จ้างได้จ้างได้
ออ
จ้างได้ครับผมจ้างได้
เนี่ยเดี๋ยวแพ็คแพ็คไปกับพี่เขาด้วยเลยเออ
ใช่ครับเดี๋ยวแพ็คไปด้วยกันนะ
ร้องเล่นเต้นรำ
เออ
อ่า
อ่ะพัดคู่พี่ก็ไม่ไหวเลยหวานข้ามประเทศไปเลย
อืม
<laughs>
ครับ
ทำไมอะ
อ่า
แล้ว ลูกลูกรับลูกส่งคือดีมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริงมันจะมีแบบพร้อมกัน
เออ
เออเออทำไมอะคะมันหวานฉ่ำกันขนาดนั้นฮะ
เลยอ่ะ อ่าเอาประเทศ
อ่ะล่าสุดก่อนอ่ะล่าสุดก่อนล่าสุดล่าสุด
เอาที่ไหน ล่าสุดเราไป Cambodia มาไปเขมรมาครับก็รู้สึกว่าเออเราได้ได้เจอแฟนๆเราตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนๆกัมพูชาจะเยอะขนาดนี้พอไปถึงสนามบินโอ้โหพี่หูแฟนคลับเราเปล่าวะ
กัมพูเดียกัมพูชา คือคนเยอะมาก คนเยอะมาก
เออฉันเห็นต้องมีคนแบบเนาะ
เออ
แบบ
คอยแบบเออ
จุมเรียบซัวไม่ทันเลย
จุมเรียบซัว
เออ
แปลว่าสวัสดี
แปลว่าสวัสดีครับ
อ่
ครับ
โอ
อ
ภาษาใช่
้
า
ไหมอืม
ืม
ไปอยู่กับเขาเริ่มได้ภาษาแล้วจุมเรียบซัวขยมบาตาอู
ขยมบานอัพโหลดเออ
แปลว่า
บองสรังโอน
สะ
แปลว่าแปลว่า
แปลว่ารักนะครับ
แปลว่า รักนะครับเออ
เออ
แฟนๆครับ
อ่า
ออกุลออกุล
เออ
ไว้
เอาขึ้น
ผมร้องเพลงเขาเป็นแล้วนะฮะ
เออเพราะอะไร
จกขนำเบียบจำนอบจ้อยหนักโอนหนักบองดักสมหนักใจ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นซับให้นะ เป็นไงการตอบรับก็คือเหนียวแน่น
ครับ
อุ้ยดีครับคน
คือ energy แบบว่าสุดๆ ผมเลยถามเขาว่าใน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 
คนเต็มคนเต็ม
ในในตอนที่เราโชว์อะแฟนมีตเขาถามว่าผมถามว่ากินข้าววันหนึ่งกี่มื้อเขาบอกว่าห้ามื้อแรงเขาเยอะมาก
คือ energy เยอะ
คือไม่ว่า
energy เยอะ
energy เยอะคือไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบกรี๊ดหรือว่าแบบมี interact แบบสุดๆเลยครับ
ใช่แล้วคือทางงานก็จัดดีด้วยแบบไม่ซ้ำกันเลยที่ไปมาสามที่อย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็มี feel แบบโคมแดงโคมแดงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับดูแบบ
อื ม
หน้าหน้าบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน ใช่
อ่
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 า
า
อย่างอย่างการที่แฟนคลับเขาให้การตอบรับดีมากๆสำหรับศิลปินเลยเรารู้สึกฟูใจฟูยังไงบ้าง
า
โหใจฟูครับเพราะว่าเหมือนเหมือนเราก็ไปครั้งแรกในในกัมพูชาแล้วก็ได้กลับไปอีกครั้งที่ที่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงรู้สึกว่าโอ้โหแฟนๆแบบตอบรับดีมากแบบเฮ้ยไม่ไม่คิดว่าแฟนๆจะแบบกลับมารอบนี้คือเหมือนยังดูรูปพี่อู๋เปิดรูปให้ดูอยู่เลย
ใช่มันมันเหมือนไม่ได้เห็นการเติบโตเพราะว่าจากมาเก๊าครั้งที่แล้วอะเราเราแฟนคลับเรามีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าครั้งเนี้ยมันมันเยอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราดีใจอะที่ที่แบบซีรีส์ของเราแบบประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดังพลุแตกแต่ว่าเราดีใจที่มีคนชอบมีคนดูมันเป็นกำลัง่ใจในการที่เราจะได้ทำงานต่อต่อไปในอนาคตเงี้ยฮะ
อืม ใช ใช่ ถูกต้องครับ
แต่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 
ว่ายังไงบ้าง
มันมีหนึ่งคลิป
เฮ้ย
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 ในสนามบิน
อุ้ย
ไปไม่ได้
จริงด้วย
หนี หนีไม่ได้ด้วยอ่ะ
เ
เราจะไม่ได้โชว์นะ
คือจะหนี
ออ
ไม่ได้
ไม่
ในคลิป
ที่สนามบิน
ค่ะ
ทำไมหรอแบบต้องดูแลกันแบบจัดผมอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ
เออ
อ่ะ
จนสะดำเนียบซ้ำรบ
ไม่
ไม่ได้ละใช้มุกนี้ไม่ได้ละ
ยังไงยังไงดูแลแบบดูแลดีอ่ะเออ
นั่นคือผมแกล้งเขาอยู่ตอนนั้นอ่ะ
เอา
ผมแกล้งเขาอยู่
แกล้ง
ผมบอกว่าทำไมผมเหนียวจังเลย
อืม
อ๋อ
เขาบอกว่า
เฮ้ย
แล้วนี่แล้วก็บอกว่า
อันนี้จริงวะเนี่ย
จบกันเลยภาพที่ที่ที่แฟนคลับสาววาย
จริง
ไม่เราบอกว่าผมบอกว่ายืมไปกวาดบ้านหน่อย
กำลังสร้างไว้เออ
เขาบอกอ้าวสรุปยังไงกันแน่
คืออ่าตอนแรกเขาจับจับปุ๊บอุ้ยผมเขาชอบแซวผมว่าผมผมเหนียวอะไรเงี้ยแล้วจับไปสักพักหนึ่งเอ้ยเหมือนไม้กวาดเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมผมยาวผมสระผมวันละครั้งอะไรอย่างงี้
ผมแกล้ง ผมแกล้ง แล้วผมแกล้งเขาแล้วแล้วพอพอพอเขาพอแบบเวลาเขาจะเถียงผมจะบอกจุ๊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 แกล้งเขาอะไรอย่างนี้
เออ
เนี่ยเริ่มกันละเริ่มละ
ไม่ไม่
อ่ะผมผมหมายถึงผม
เอ
ผม
เออเหนียวไหม
อ
วันนี้ไม่เหนียววันนี้ไม่เหนียววันนี้ลื่นอ่า
เออ
มอนก็ลื่นเนี่ย
เออมันลื่นผมลื่น เฮ้ยพี่เสียทรง
เออเดี๋ยวเสียโครง
เออเสียทรง
เออจริงๆสาววายก็คือเขาก็ตามเก็บ moment ต่างๆของเราเนาะรวมถึงเพลงใช่ไหมเอาทำดิ
อันนี้ <laughs> ส่งให้โอเคค่ะพี่ต้าห์อู๋ค่ะคืออยากจะถามเรื่องการเล่น challenge ในแต่ละครั้งในการเต้น
ครับ
cover ทำไมเราถึงแบบกร้าวใจสักขนาดนี้คะ
เออ
อืม
คือมันเออมันเป็นความลับสวรรค์ <laughs> คือมันไม่สามารถบอกได้จริงๆครับ
ว่า
คือใช่ ไม่หรอกจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบด้วยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงการเล่น TikTok อ่ะ คือพอเราดูเยอะอ่ะ
อืม
เราจะอยากเล่นบ้างอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อืม
เวลาที่เตรียมตัวในการทำ challenge หนึ่งอันใช้เวลานานไหมคะ
แป๊บเดียวอย่างล่าสุดดิ่งดาวอ่ะ
อืม เออ
ผมก็แป๊บเดียวนะ คือผมมาซ้อมเต้นของงานวันนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
เมื่อวานเองถ่ายเมื่อวาน
อืม
แล้วก็แบบแบบพี่เรามาเต้นกันดีกว่า
อ่า
เออแล้วทุกคนเขาอยากจะเป็นแบบแอลลี่แบ็คคอบบ้าอยู่แล้วแดนเซอร์ของพวกเราอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่
ย
ถ้าหลายคนอยากจะยกให้เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์พ่อแบบ
า
challenge อย่างนี้ได้ไหมคะ
อุ้ยขอบคุณขอบขอบคุณแล้วกันนะครับก็ได้เดี๋ยวรอขอคอยเป็นไปยาวๆแล้วกัน
ว่าน่ะ
เฮ้ย
คือเจ้าพ่อไม่หลักคลองทุกแผ่นเสียงอะครับ
เออ
เวอร์ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เออ
อ
อันนี้ขิงเลย
เออ
ไอ้นี่
อะไร
ชม
เรียกว่ามีส่วนร่วมทุกแผ่น
มีส่วน
อ๋อ
เสียง
ร่วมทุกแผ่นเสียง
อย่างเพลงโอมท่าที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆมากๆมากๆตรงนั้นคนก็หลายชมว่าคนหลายคนก็ชมว่าเออเป็นผู้ชายที่กล้าเต้นกล้า
ครับ
อ๋อ
แบบใส่
เขาอันนี้ไงพี่
มันเป็น art มากกว่าจริงๆคือ
แบบ เขย่าอันนี้ปะ
คือผมรู้สึก
ค็อกเทล
ไม่เอา
ให้มันเขา
เออ
คือผมรู้สึกว่าพี่มิกอะที่ทำงานออกมาผมผมมีมีโอกาสที่ได้ทำงานกับได้ได้รู้จักแล้วก็ได้คุยพี่มิก จริงๆเขาเป็นคนที่มีหัวเรื่อง
อืม
art มากๆเลยเพราะว่าได้เห็นเขา
อืม
perform ตั้งแต่เอ่องานของ Miss Universe
อืม
อืม
ถ้าได้เห็นเขาเขียนหน้าเขียนนั่นเองแล้ว ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยจริงๆมันก็เป็น art แบบหนึ่ง
อ่
อืม
ผมเลยไม่ได้ปิดกั้นว่ามันมันคืออะไรยังไง
า
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามองมันมันเป็น as a art อะครับตัวเราเองก็เป็น artist ด้วยเราไม่ได้มา
ใช่
ทำเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะโน้มน้าวหรือซีดีอะไรต่างๆ เราแค่มองว่ามันคืองานศิลปะงานหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับการที่เราวาดภาพนูดซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้แรงเท่าภาพนูดขนาดนั้นด้วย
อืม
เราเราเลยรู้สึกว่าเออมันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหาย
อืม ค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกว่าสิ่งการที่ผมทำแบบนี้มันเสียหาย ผมเลยรู้สึกว่าเออเราก็แค่เต้น challenge กับเขาอะไรเงี้ย
อืมและปกติเวลาลงได้ดู feedback ไหมคะว่าแฟนๆเขาชื่นชมยังไงอะไรไงหลายๆคลิปเลยภาพรวม
ก็ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้ว จริงๆผมเป็นคนแบบชอบชอบชอบเล่นโซเชียล
อืม
แล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบเออเขาก็ดีใจที่แบบว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม แล้วทีนี้พอเห็นไหมคะว่าพี่ๆแบบพี่ๆพี่กระเทยเขาก็ชอบมากชื่นชมมากว่าเต้นเลิศอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ก็ได้อ่านบ้างเลยก็ขอบคุณครับที่เอ็นดูนะฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
อืมมีบางครั้งที่อยากจะชวนน้องๆมาเต้นร่วมกันไหมคะ
อันนี้อันนี้ต้อง
ผม
อันนี้ต้องแล้วแต่น้องๆ
อ่า
ใช่ก็ไม่กล้าบังคับใครเต้น
เออเอออ่ะสุดท้าย
แล้วแล้วแต่คนชอบดีกว่า
ใช
เออเดี๋ยวก็
แล้วแต่คนชอบ
่
ไปเต้นทีดีทาราแทนเออ
ใช่เขาเต้นดีดีธดาก็ได้เออเดี๋ยวนี้ให้เขาเต้นดิ่งดาวเออ
เออ
เครียดแล้ว
ใหม่จริงๆผม
เออ
ผมมีคลิปเขาเต้นนะ
เออ
คือเขามีชุดเชิ้ตครบ
ว้า
ไม่แต่ว่าพี่พี่มีแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาให้ใครดู
เซ็กซี่ ไม่ลงอยู่แล้วให้พี่ลงได้เวลาคลิปนั้นให้เอารถต่อ
ลงได้
ผมไม่อยากลงผมเลยถ่าย ให้พี่ลงไหมคลิปนั้น
ไม่เอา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 
อะไรแล้วล่ะ insert ดิ่งดาวเหรอฮะ
insert เดี๋ยวนะก็ insert ขอทิชชู่ก่อนนะ
เป็นสัมภาษณ์ที่
ขอทิชชู่ก่อน
เหงื่อแตกเลยนะฮะ
เออ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยละกัน
ครับ
คุณมันฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม Diamond นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไปแล้วนะครับผมเพลง ซี ดี ทาดานะครับผมแนวแบบเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับสามารถแบบไปฟังกันได้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอืมมานี้ครับ
อืม
ครับก็พวกเรานะครับก็จะมีผลงานต่อๆไปในอนาคตนะครับ จะเป็นช่องทางออนไลน์อู่รถโค้ดเฟน
อืม
นะครับแล้วก็จะมี fan meet ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากติดตามได้ทาง Open Label ครับตารางงานพวกเรานะครับ ก็จะเจอทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground เลยครับ
ครับผม
มันมีในไทยใช่ไหม
ฮะ
ในไทยใช่ปะ
อ๋อไม่ fan meet ต่างประเทศครับ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณคร
อ่าขอบคุณครัั
บ
บ
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณนะครั
บสวัสดีครับ
ับ
ค่ะ